รับฟังเสียงของลูกค้าคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญ ถึงแม้จะเป็นเสียงเล็กน้อย เราก็นำมาปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอ การที่เราจะทำให้ลูกค้าพึงพอใจและมีความสุข จะต้องเกิดจากการตั้ง mindset ให้กับพนักงาน ให้มีความสุข เพราะหัวใจของการบริการคือพนักงานที่มีความสุขจะพร้อมบริการลูกค้าอยู่เสมอ
จำหน่ายยอดเยี่ยมประจำปี 2565 ระดับ Platinum บริษัท D4 Car City จำกัดค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณภูเบศร ทิติกริตานนท์ขึ้นรับรางวัลค่ะ คติในการทำงานความฝันที่ดีที่สุดคือการลงมือทำมันขึ้นมาให้เป็นจริงค่ะ